วันนี้พวกเราจะมาเล่าบรรยากาศการทำแลบการศึกษาความหลากหลายของเห็ดในสังคมพืช ของวิชานิเวศวิทยาป่าไม้ภาคสนามค่ะ โดยพวกเราจะเก็บข้อมูลที่ป่าดิบแล้งบริเวณเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ขุนดง โดยมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ อันดับแรกค่ะ สร้างเส้น baseline โดยจะต้องห่างจากกลุ่มข้างๆ สี่สิบ เมตร เส้น baseline ที่เราจะสร้างนะคะ ต้องยาวอย่างน้อย หกสิบ เมตร
จากนั้นวางแปลงตัวอย่างขนาด สิบคูณสิบ เมตร จากเส้น baseline ที่ตำแหน่งห่างจากเส้นทางศึกษาธรรมชาติ สิบ เมตร วางแปลงฝั่งละ ห้า แปลง ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา รวมเป็นทั้งหมดจะมี สิบ แปลงครับ
สอง สำรวจหาเห็ดในพื้นที่ สิบ แปลงนั้น หากเจอเห็ดให้ถ่ายรูปเห็ดที่เทียบกับไม้บรรทัด เพื่อให้ได้รูปเห็ดที่มีสเกลดังภาพ
จากนั้นนับตัวอย่างแล้วจดบันทึกข้อมูลในสิ่งที่เห็น พร้อมระบุลักษณะการงอกว่าอยู่บริเวณไหน และเก็บตัวอย่างเห็ดอย่างน้อย สามถึงห้า ดอกครับ สาม นำตัวอย่างเห็ดที่เก็บมาได้มาจำแนกข้อมูลตามกลุ่มด้วยรูปร่างและลักษณะภายนอก พร้อมระบุบทบาทของเห็ดแต่ละชนิดด้วยครับ
สี่ จะเป็นการคำนวณโดยจะคำนวณหาค่าดัชนีความหลากหลายของเห็ด โดยใช้สูตรของชานอนไวเนอร์ โดยคำนวณที่เก็บมาได้เทียบกับข้อมูลดิบของรุ่นพี่เมื่อปีที่แล้ว
และสุดท้ายคือการคำนวณความมากมายสัมพัทธ์ หรือที่เรียกว่า อาร์ เอ Relative Abundance โดยจะคำนวณความมากมายของเห็ดแต่ละชนิด และคำนวณความมากมายของกลุ่มเห็ดครับ
นี่ก็คือบรรยากาศคร่าวๆของการทำแลบการศึกษาความหลากหลายของเห็ดในสังคมพืชของวิชานิเวศวิทยาป่าไม้ภาคสนามค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบ
ขอบคุณครับ